ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าอะคริลิกที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีกี่ประเภท คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมทอมนะจาก INDYPLASTIC นะครับ ตัวแผ่นอะคริลิกเนี่ยหรือแผ่นพลาสติกใสเนี่ยที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ตามบ้านเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นกันเยอะอยู่แล้วนะครับ เอามาทำได้หลายอย่างนะฮะประเภทของแผ่นพลาสติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะแยกจากลักษณะของการผลิตเป็นหลัก การผลิตเนี่ยเป็นหลักจะมีอยู่ 2 แบบง่ายๆเลยนะฮะแบบประเภทที่1นะครับก็คือการใช้ตัวอะคริลิกแบบฉีดขึ้นรูปนะหรือ injection molding ซึ่งวิธีนี้ก็คือการนำเม็ดพลาสติกเนี่ยมาหลอมเข้ากับตัวแม่พิมพ์นะฮะแล้วก็ออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ ประเภทที่2นะครับเราจะใช้วิธีหล่อหรือ casting นะฮะหรือวิธีรีดก็คือเรียกว่า extrusion นะฮะซึ่งตรงนี้จะออกมาเป็นแผ่นแล้วก็เป็นแบบท่อนะฮะก็เอามาใช้งานตัดเจาะกลึงต่างๆได้ทีนี้ผมจะเรียกง่ายๆแล้วกันนะ2ประเภท ประเภทแรกก็คือฉีด ประเภทที่ 2 ก็คือรีดแล้วกันอะคริลิกที่ฉีดขึ้นรูปเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะง่ายๆเลยก็คือผมยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวกล่องใส่ของต่างๆนะครับตัวนี้เราจะฉีดออกมานะครับนะลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็คือเราจะทำแม่พิมพ์ออกมาแล้วก็ฉีดสังเกตตามตัวส่วนโค้งต่างๆเห็นไหมฮะตัวนี้เห็นไหมมันจะมีโค้งมีเว้านะฮะฉีดเป็นชิ้นๆก่อนนะแล้วก็ค่อยเอามาประกอบกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะอันนี้เรียกว่าอะคริลิกแบบฉีด ส่วนอันที่ 2 ที่เราเรียกว่าแผ่นพลาสติกแบบรีดหรือ extrusion นะฮะตัวนี้จะเห็นไหมจะแข็งกว่า มันจะมีความหนามากกว่า แล้วก็มีความแข็งมากกว่าด้วย ตัวอันที่2เนี่ยพลาสติกวิศวกรรมเนี่ยเราสามารถทำออกมาเป็นสีใสได้แล้วจริงๆแล้วเราสามารถออกมาทำได้เกือบ50 สีเลยครับตัวนี้สีจะเยอะมากนะนอกจากสีใสแล้วก็จะมีทุกสีเลยครับสีขาวสีดำสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินนะฮะแทบจะทุกสีเลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นแผ่นแข็งๆเนี่ยเราจะเรียกว่าพลาสติกวิศวกรรมนะจะเป็นแผ่นแข็ง นะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับถ้าเป็นรูปทรงสวยๆเนี่ยเป็นฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ส่วนตัวแผ่นแข็งๆเนี่ยเราจะเรียกว่ารีดออกมานะก็จะมีความแข็งมากกว่านะครับขั้นตอนการผลิตก็จะค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากกว่าแล้วประโยชน์ของการใช้เนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายมากนะครับอย่างตัวนี้ตัวฉีดเนี่ยเราไปทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับจะไปทำกรอบรูปก็ได้จะมาหล่อเป็นชิ้นส่วนต่างๆก็ได้หรือจะหล่อเป็นตุ๊กตาก็ได้แล้วแต่แม่พิมพ์เลยนะครับที่เราทำออกมาว่าเราต้องการฉีดออกมาเป็นแบบไหนมันง่ายนะทำง่ายนะครับส่วนตัวแผ่นที่เป็นแผ่นแข็งเนี่ยข้อดีก็คือมันมีความแข็งแล้วก็มีความทนทานส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปใช้เอาไปเจาะเอาไปกลึงหรือเอาไปเชื่อมได้หมดนะฮะที่ต้องการความแข็งแรงแล้วก็ต้องการความเรียบส่วนสีที่เห็นนะฮะอะคริลิกที่เป็นพลาสติกวิศวกรรมเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีสองสีสีน้ำตาลกับสีใสนะอันนี้ไม่ใช่สองสีนะครับมันคือตัว protect นะครับเป็นกระดาษที่มา protect ไว้เฉยๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดรอยนะฮะสังเกตดีๆนะอันนี้ที่ ผมฉีกออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยนะรอยขีดข่วนอะคริลิกจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายนะฮะแต่พอเราดึงกระดาษที่ protect ไว้จะออกใสเลยเนี่ยฮะผมดึงให้ดู เห็นไหมอันนี้คือใสของจริงเลยนะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไง เรื่องของคุณสมบัติเนื่องจากตัวเม็ดพลาสติกที่เราฉีดเนี่ยกับตัวแผ่นพลาสติกแบบแข็งเนี่ยคุณสมบัติก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวฉีดเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยจะสู้ตัวแผ่นที่เป็นพลาสติกอะคริลิกวิศวกรรมไม่ได้นะครับแต่ข้อดีก็คือตัวนี้มันสามารถฉีดออกมาหรือปั๊มโมดออกมาเนี่ยทีละจำนวนเยอะๆได้ ชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่น ชิ้นส่วนในรถยนต์ หรืออุปกรณ์มอเตอร์ไซค์หรืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่เราทำเยอะๆเนี่ยใช้ฉีดเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ต้นทุนก็จะถูกกว่าด้วย แต่ถ้าเราต้องการที่จะขึ้นงาน อย่างเช่น ชิ้นส่วนเครื่องจักรบางอย่าง หรืองานที่เราต้องการความแข็งแรง ความทนทานมากกว่าเดิมนะงานที่เราจะต้องขึ้นเครื่องกลึงหรือ CNC เนี่ยเราจะต้องเลือกพลาสติกที่เป็นอย่างแข็งนะฮะก็คือตัวอะคริลิกที่เป็นแบบนี้นะเป็นพลาสติกวิศวกรรม ทีนี้ผมจะมาโฟกัสเรื่องของตัวพลาสติกวิศวกรรม อันดับแรกนะฮะไอ้พลาสติกอะคริลิกแข็งๆแบบนี้มันจะตัดแบ่งด้วยวิธีอะไรบ้าง มันก็การตัดแบ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาด้วย อย่างเช่น ตัวนี้เป็นอะคริลิกที่บางแค่ 3 มิล ถ้าบางแค่ 3 มิลเนี่ยง่ายๆเลยครับ เอามีดกรีดได้เลย มีดกรีดได้เรื่อยๆเลย กรีดไปกรีดไปก็มันก็จะขาดนะครับง่ายๆ หรือถ้าบางแค่ 1 มิลบางทีใช้กรรไกรตัดก็ได้นะแต่อาจจะไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเป็นอะคริลิกที่หนาล่ะ นี่ตัวนี้หนา 15 มิล สังเกตรอยข้างๆก็รู้แล้วครับ ตัวนี้รอยมันจะเป็นโค้งๆโค้งๆแบบนี้เราใช้ตัวเลื่อยวงเดือนตัดนะเป็นเลื่อยวงเดือนที่ตัดตัวพลาสติกโดยตรง ตัวนี้เราก็ไม่สามารถใช้มีดตัดได้ละแต่ถ้าเราต้องการตัดชิ้นงานออกมาเป็นชิ้นงานสวยๆว้าวๆแบบนี้ล่ะนะครับเราจะใช้อะไรตัดก็จะมีอยู่ 2 วิธีแต่ผมมาวางใกล้ๆตรงนี้นะเพื่อนจะได้เห็นเพราะมันใสนะฮะวิธีแรกนะฮะก็คือตัดด้วยเครื่อง CNC แต่ถ้าเราตัดด้วยเครื่อง CNC เนี่ยมันจะมีจุดแตกต่างก็คือตัวขอบเนี่ยมันจะเป็นรอยนะเพราะ CNC ก็คือใช้สว่านค่อยๆหมุนไปตัดไปเรื่อยๆ ขอบก็จะเป็นรอยเหมือนรอยตัด ส่วนอันที่ 2 ที่เห็นอยู่นี้คือตัดด้วยเลเซอร์เลย ข้อดีของตัดด้วยเลเซอร์เนี่ยขอบมันจะเงาแล้วก็สวย แล้วก็ความแม่นยำสูงด้วย แล้วก็ทำทีได้หลายๆอันนะผมวางใกล้ๆแบบนี้ฮะนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกแบบต่างๆได้ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้อันนี้เพื่อนๆรู้ป่ะนี่อะไร นี่คือรังมดนะครับ <laughs> เห็นเล็กๆอย่างนี้นะ อันนี้คือรังเอาไว้เลี้ยงมดนะครับของลูกผมเองนะฮะ อันนี้ก็ทำมาจากตัวแผ่นอะคริลิกนะครับ สีขาวนี่ก็เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับนะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นต่างๆ เสร็จแล้วก็แค่มาสวมกันง่ายๆแค่นั้นเองเนี่ยฮะ เห็นไหม แล้วแต่เราออกแบบเลยประโยชน์ค่อนข้างเยอะตัดออกมาและประกอบเท่านี้ก็เป็นชิ้นงานได้แล้วง่ายๆ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งข้อดีของอะคริลิกเนี่ยก็คือมันสามารถงอได้แล้วงอได้ด้วยอะไร ตัวนี้งอได้ด้วยความร้อนนะครับ ตัวฮีเตอร์เนี่ยก็มีขายทั่วไปนะครับ หลายอย่างเช่น hot air ที่เราเป่าก็สามารถงอได้นะครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ แต่ถ้าต้องการให้ มุมสวยๆเนี่ยเราใช้ตัวฮีเตอร์อย่างเช่นตัวเครื่องซีลมือกดที่เราเห็นนะก็สามารถที่จะงอได้นะเหมือนเขาก่อนที่ผมทำให้ดูอะคริลิกก็สามารถที่จะดัดงอด้วยความร้อนได้ด้วยนะครับนอกจากการตัดโอเคสรุปอะคริลิกที่เป็นแบบฉีดเนี่ยข้อดีนะก็คือมันสามารถที่จะฉีดขึ้นรูปได้เป็นจำนวนมากต้นทุนไม่แพงเหมาะสำหรับเราผลิตชิ้นงานที่เป็นล็อตๆใหญ่ๆนะครับอันนี้คุ้มต้นทุนถูกอะคริลิกที่เป็นพลาสติกวิศวกรรมเนี่ยนะครับจะเหมาะกับงานที่ต้องการเอาไปเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เราออกแบบเองอย่างเช่นต้องเอามาตัดมาเจาะมากลึงหรือเอามา CNC ใช้ในชิ้นส่วนเครื่องจักรพวกนี้นะเราจะต้องเลือกเป็นแผ่นพลาสติกวิศวกรรมตัวนี้ถึงจะเหมาะนะครับก็สรุปคร่าวๆได้ตามนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับจะมีข้อเสนอแนะอะไรนะฮะหรือคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ